สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาดู
โดเบอร์แมนครับ
โดเบอร์แมนหลายคนถามหากันมานะคะ Doberman นะ ว่าอยากเห็น Doberman สวยๆ อะไรไง
ครับ
นี่พี่เอาระดับเรียกว่าตัวนี้เป็นสายเลือดลูกแชมเปี้ยนนะคะ
ครับ
แล้วก็ความพิเศษตัวนี้สูง 1 เมตรนะคะ เราท้าวัด 1 เมตรถึงหัวนะ 81 เซนติเมตรถึงไหล่
ครับ
นะคะ ตัวนี้เป็น Doberman ที่ใหญ่มาก ถ้าได้เห็นตัวจริงนะคะ แล้วอายุยังไม่ถึงขวบครึ่งเลยยังเด็กยังไปได้อีกนะคะ
มันจะไปได้อีกไกลนะครับ นี่ครับเนี่ยมันจะไปแล้วใจเย็นลูก
จะไปแล้ว <laughs> จะไปดูสาว <laughs> และตัวนี้ที่สำคัญนะคะ ตัดหูยาวมาก ถ้าจะได้เห็นนะคะ Doberman ปกติเนี่ยเขาจะตัดสั้นกว่านี้
สั้นแล้วก็บาง
สั้นแล้วก็นั่นกว่านี้ แต่ตัวนี้ตัดยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ตั้งด้วยบางทียาวเนี่ย
ครับ ชอบล้ม
ชอบล้ม ตัวนี้สูงมากนะคะ
ครับ
สูงมากเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลแทน ช็อกโกแลตแทนแต่ตัวนี้มีเจ้าของแล้ว
ครับ ครับ
นะคะแต่
บินมาเมืองไทยได้ประมาณ 2
เดือนหนึ่ง ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนประมาณ 3อาทิตย์แล้วลูกค้าจบแล้ว
เกือบเดือนเกือบเดือน ใช่ค่ะ
นี่รอย้ายบ้านนะครับไปอยู่กับคุณไมค์อยู่กับน้องไมค์นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ คุณไมค์เคยซื้อเคนคอโซเราไปนะคะ แล้วทีนี้อยากได้ Doberman มาดูตัวจริง พอมาเห็นตัวจริง โอ้โห ใช่เลยเพราะตัวนี้มีความพิเศษต่างจาก
ครับ
Doberman ทั่ว ๆ ไปอะนะคะซึ่งไม่เหมือน
ครับ
Doberman ทั่วไปอาจจะคือสีเนี่ยบางคนบอกธรรมดา แต่ทำไมความต่าง
ครับ
1 สายเลือด 2 ส่วนสูง body อกลึกนะคะ
body นะครับครับ ครับ
ความสูงนี่สูงมากนะสูงเป็นเกรดเดนเลย
หมาตัวนี้ไป ได้อีกเยอะนะครับ
ไปได้อีกเยอะนะคะ คือเราทำอะไร เพราะฉะนั้นคือเราต้องเน้นแบบที่
ครับ ครับ
เราเคยพูดใน EP ก่อนๆนะคะ เราสุนัขเหมือนกันนะคุณเป้ใช่ไหมแต่ว่าความต่างมันมีนะ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสายเลือดความสูงหน้ากะโหลกกระบอกปากดูกระบอกปากนะคะ
นี่ครับ ครับ
สวยมากตัวนี้
อันนี้เป็นสายยุโรป
สายยุโรปค่ะ พี่ส่วนตัวพี่ไม่ชอบสายอเมริกาคืออเมริกามันจะเล็กจะบางกว่า
ครับ ครับ
Doberman มี2 type นะคะ2สไตล์คือยุโรปกับอเมริกา แต่ว่าส่วนตัวพี่ชอบยุโรป
ครับ แล้วส่วนมากในประเทศไทยชอบยุโรป
ใช่เพราะมันจะหนา
ครับของอเมริกาเขาสวยอีกแบบหนึ่ง
อกจะใหญ่อเมริกาจะสวยอีกแบบนึงจะบางกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งจะไม่เหมือนกัน คือพี่ซื้อในสิ่งที่เราชอบเพราะเราซื้อเข้ามาก่อน
ครับ อันนี้เข้ามาก่อนแล้วคุณมายมาเห็นพรีเมียมจริง
นะคะ ใช่
ดีจริง
ถูกใจจริงนะคะ
ครับมาเห็นแล้วสบายใจ
ใช่นี่ดูอกดูอกไม่ใช่น้อยนะ ดูอกไม่ใช่น้อยนะคะ อกใหญ่นะ แล้วก็ตัวสูงด้วย ตัวสูงมากด้วย เราก็ยังมี Doberman สีพิเศษอีกนะเตียงเล็ก
เดี๋ยวตอนหน้าจะให้ดู
เดี๋ยวจะให้ดูพี่นำเข้าสุนัขแม่ติดท้องมานะคะ Doberman ผสมสีขาวนะคะ แม่เป็นอิซาเบลล่า
แม่เป็นอิซาเบลล่าแคลรี่ขาว
ใช่
ลูกได้ออกมาขาวเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ใช่เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะสำหรับคนชอบ
แต่ตัวนี้มาดูความอลังการแล้วก็ต้องขอบคุณน้องไมค์
ใช่ ถ้าใครอยากมาดูก่อนตัวจริงต้องมา ไม่ทราบว่าเทปนี้ออกไปสุนัขจะยังอยู่กับเราหรือเปล่าแต่อาจจะไปเห็นในสนามประกวดนี้นะคะ
ครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงประกวดด้วย
ใช่ สุนัขเราถ้าเป็นพวก FCI ทั้งหลายนะคะ ใบ pedigree FCI ประกวดได้หมดทำไทยแชมป์ได้หมดนะคะ
สามารถประกวดได้หมด
แล้วแต่ความขยันของเจ้าของอยากจะส่งประกวดขนาดไหนนะคะ ว่า มีความยังไงต้องการนะคะ
นี่เขาเห็
นี่คือนิสัยโดแมน
นมีความตื่นตัวสูง
มีความ alert ตื่นตัวสูงนู่นนี่นะคะ
ฮะนี่ครับตื่น พอตื่นที่พังงาดเป็นมังก
<laughs>
รพังงาด
ดูกระบอกปากนะเห็นไหมกระบอกปากเขาจะสวยมากเลยเห็นไหมใหญ่ใหญ่ยาวหน่อย
<coughs> ครับ จะใหญ่ ครับ
ไม่ได้แบบสั้นแหลม
ครับ
นะคะ นี่คือโดแมนยุโรป
คุณ
แกก็
มายมาดูแล้วชอบเลย
ชอบ
แล้วเราก็หายากด้วยแบบนี้ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมีนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณพร้อมแต่คุณจะได้หมาไม่ใช่นะ
<laughs> ใช่ไม่มี ใช่บางจังหวะมีตังอยากจะได้แบบนี้อีกตัวอ่ะพี่ก็ไม่สามารถหาให้ได้นะคุณเป้เพราะว่ามันไม่ได้มีตลอดเราจะทำอะไรเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ ครับ
จังหวะที่มันต้องพิเศษแล้วก็
คือพี่บีมีทีมงานที่ยุโรป
ใช่ค่ะ
หาหมา
ใช่
แต่ว่าหาเขาส่งมาดูกว่าเราจะชอบมันก็ไม่ใช่ง่ายคืออย่างแรกเราชอบก่อนเพราะเราต้องดูสแกนให้ลูกค้าเพราะเราจ่ายไปก่อนแล้วเราซื้อเข้ามาเลยคือความเสี่ยงคุณลูกค้าไม่ได้เสี่ยงอะไรแล้วแล้วคุณมาดูตัวจริงที่นี่แต่ถ้าคุณซื้อในรูปซื้อแบบเฮ้ยดูรูปมา
ใช่ ใช่ ใช่ต้องชอบแบบตัวที่พี่ชอบอ่ะใช่ไหม ใช่ ใช่ค่ะใช่ ไม่ได้เสี่ยง ใช่ ใช่
ผมเห็นดูรูปมาถึงเมืองไทยขาอ่อนกันหมด
ไม่ตรงปกก็เยอะนะคะ
แล้วก็ไม่โพสต์ตอนที่อยู่เมืองนอกนะพอถึงเมืองไทยหายไปเลยไม่รู้หมาหายไปไหน คือมันโพสต์ไม่ได้มันไม่เหมือนตัวจริงนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่นี่คือสิ่งสำคัญทำไมพี่ต้อง
ไม่เหมือนตัวจริง ต้องไปเอง
บินไปตลอดไปดูตลอดนะคะ
ครับ
ทุกตัวพี่ต้องดูอ่ะ
ครับ
คือฝรั่งมีทั้งดีและไม่ดีทุกชาติอ่ะนะคะไม่ได้อย่างนั้น
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
คือพี่บีทำมานานทีมงานที่บีที่ยุโรปนี่แข็งเป๊ก
ไปเลือกดู ใช่ใช่แข็งแล้ว แม้กระทั่งแข็งขนาดนั้น พี่ยังต้องไปดูด้วยตัวพี่เองเลย
ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่ไม่พลาดเราพลาดมาเยอะแต่เราไม่ได้บอกใคร
ใช่ ใช่
นะครับของนี้มันเป็นประสบการณ์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ง่าย
ใช่ใช่แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปต้องบอกว่าโดแมนจากยุโรปจะไม่มีตัดหูกันแล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาแบนกันมากมายเลยนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องฝากไว้
ครับ
นะคะ งั้นก็เทปนี้เราขอลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
ใครอยากสนใจอยากจะดูพันธุ์อะไรได้อะไร สุนัขนำเข้าพันธุ์ไหนนะคะ ทักทายกันมาที่เพจ Asia Big Dog นะคะ หรือโทรมาหาพี่นะคะที่ 0815569873 นะคะ
ครับ
หรือไป Porter Pet Shop เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะคะ JJ Plaza ล็อกอะไรนะคุณเป้
A1 A2 ครับ
A1 A2 อยู่ตรงไหนง่ายๆ ต้องบอกหน่อยคุณเป้ต้องอธิบายหน่อย
พระพรหม ต้อง
บางทีมันกว้างไป
ไปเจอพระพรหมพลาซ่านะครับแล้วเดินเข้ามาโซนที่ขายสุนัขร้านเราร้านแรกเลย
<laughs> ค่ะ หัวมุมเลยนะคะ
ครับ หัวมุมเลยครับ
แวะไปดูไปเจอคุณเป้ได้นะคะส่วนใหญ่คุณเป้จะอยู่ที่นู่นทุกวัน
ได้ครับ ครับ
นะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ